รวมพลคนร้อนเงินครับ10,000เป็นของผมแล้วอีก 90,000
ไหนนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถ้ากูปล่อยมือมึงอดนะ
เฮ้ยอะไรคุณน่ะ เฮ้ยคุณ CreativeKim ไปไหนอะเฮ้ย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 พี่คิมอ้วกครับเอาแล้ว
เอาแล้ว
บาปเลย ไม่พี่จะถ่ายแช่ผมทำไมนะ
เริ่มนาทีดิ
<laughs> ดูจังว่าเฮ้สวัสดีนะครับกับผมคิม CRK นะครับ
เม CRK ค่ะ
วันนี้นะฮะเรามากันที่ไบเทคบางนานะครับเพราะว่าเราจะมางานที่ชื่อว่าคอมมาร์ทนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะ <laughs> วันนี้เรามีภารกิจเป็นภารกิจที่เราวางแผนกันมาเป็นระยะเวลาอย่างเนิ่นนานก็คือเมื่อเช้านี่เอง
นานไปไหม
<laughs> วันนี้เราจะมาหาคนคนหนึ่งฮะเรียกว่าทำผมเจ็บช้ำน้ำใจมามากเป็นคน
ใครกล้าทำที่รักแบบนี้บอกเขามา
ก็ไม่คิดว่ามาใหม่จะเล่นใหญ่ขนาดนี้ <laughs> เราจะมาหาบอม Storybomb นั่นเองถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปของช่อง Storybomb จะรู้ว่ากูเพิ่งไปโดนมันทำอะไรมา
เราไปเองใช่เหรอเราไปเองใช่เหรอ
ก็มันเป็นคนชวนแล้วกันการที่ผมเป็นคนที่ต้องการที่จะหาเงินหารายได้เพื่อมาเลี้ยงทีมงานเลี้ยงครอบครัวพาแฟนของผมที่น่ารักเนี่ยได้ไปเที่ยวไปนู่นนี่ต่างๆมันผิดตรงไหนเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเอาคืนไอ้บอมกันครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราได้เตรียมของเรียกว่าเป็นเหมือนของขวัญเล็กๆน้อยๆของที่เราจะเอามาให้บอมวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นของดีของเด่นของดังจากญี่ปุ่นแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนทำเองนะวันนี้ผมให้แฟนผมเป็นคนทำให้เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันคืออะไร
อืม คือว่าวันนี้จะต้องออกไปข้างนอกพี่คิมเขาวานให้ทำอะไรบางอย่างโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอยู่ๆเขาก็บอกว่าให้ทำซุปอะไรก็ได้ที่มันเย็นคือเขาเอาไปทำอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยมีเป็นมิโซะสำเร็จรูปมิโซะแบบเย็นอะใครจะเป็นคนกินวะ มันไม่แข็งมาแล้ว หน้าตาของมิโซะเย็น อ่ะ
ก็ได้ออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือซุปมิโซะสุดคูลอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวต้องกินคู่กับซุปมิโซะหอมกรุ่นแบบนี้
ก็คือให้กูมาแกล้งเพื่อนเธอ
<laughs> มันเป็นประสบการณ์ชีวิตของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อาจจะเริ่มต้นมาจากสิ่งเหล่านี้เธอจะไม่ลืมวันแรกที่เธอทำคลิปแบบนี้เลย <laughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้กำลังใจอันนี้คือเพื่อความห่วงใยดูแลสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้นี่ได้ข่าวว่าบอมเหนื่อยทำงานหนักกินแล้วจะได้ชื่นใจ มีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อไป
ใส่น้ำแข็งไปมันจะเป็นยังไงวะ
อ่ะอยากรู้ใช่ไหมเวลาทำอาหารเนี่ยจะต้องชิมนะถ้าทำแล้วไม่ชิมคุณจะเสิร์ฟให้กับลูกค้าไม่ได้
ทำไมเธอไม่ชิม
เดี๋ยวเขาชิมตามโอเคไหมเก็บกัน
ได้
เดี๋ยวก่อน
เกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา
ถึงเวลาที่จะชิมน้ำไทยหรือยัง
พอต้องร้อง จบไปให้มันจบตรงนี้
มันดีไหม
มันไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนติดเต้าหู้ <laughs> นี่เธอใส่ครบเครื่องเลยนะเนี่ยกลัวไม่ได้รสชาติ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม หลังจากที่ชิมไปก็ได้คำตอบว่าเราไม่ควรเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในซุปมิโซะ
อย่าหาทำ
คือเอาจริงๆคือมันกินได้ครับมันกินได้แต่ว่ารสชาติมันจะแบบว่าเจือจางลงหน่อยแต่กลิ่นมันอะอยู่ครบถ้วนอะ
หลอดชาไข่มุกคือได้หมดเลยนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าแผนการกันเลยครับ คุณฮะ ดูสิฮะนี่ใครฮะสวัสดีครับผม
ทำอะไรฮะ
สวัสดีฮะกล้องกูอยู่ไหนมึงเอากล้องกูคืนมา
กล้องพี่นี่แม่งมีประโยชน์มากจริงๆ
คุณยืมนานมากนะฮะ
<laughs> ยืมเหมือนยึด
ไหนคุณบอกว่าจะเอาไปถ่ายหมากูเห็นมึงเอาไปถ่ายพิตตี้มึงบอกกูดิ
ไม่ได้ไปถ่ายหมาแล้วเห็นพิตตี้สวยกว่าหมา
คุณกำลังจะบอกว่าคุณเห็นพิตตี้สำคัญกว่าแฟนคุณถูกไหม
ไอ้ได้เลย
ไหนๆเราก็ได้มาเจอกันขอผมถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม
เป็นยังไง
คุณรู้สึกไงวันนั้นเนี่ยที่คุณหลอกผมไป คุณรู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยต่างสงสารต่างคอมเมนต์แบบว่าเป็นห่วงกูแต่เชื่อกูไหมไม่มีใครด่ามึงเลย
ไม่ภาพลักษณ์ผมคนดีไงแต่ที่อ้วกอ่ะเพราะมึงกินเร็วไงพี่
คุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับผมที่เขาเดือดร้อนหัวร้อนแทนผม
กด unsub ช่องเสียเอง <laughs> ขอกำลังใจให้กับพี่กินได้หายจากโรคเบาหวานโรคไตโรค
ไอ้เหี้ย ขอโทษดิมึงขอโทษ
เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันไทยต้องชนะ
ขอโทษดิเหี้ยขอโทษ ตอนนี้ก็คือว่าบอมมันไปทำธุระก็เลยแบบว่าต้องรอมันอีกยังจะให้ไอ้น้ำซุปนี้ไม่ได้สักทีต้องรอกันต่อซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพอถึงปุ๊บเนี่ยเราจะทำเหมือนว่าเราถ่ายปิดคลิปเลยก่อนปิดคลิปไปเรามีของขวัญจะมอบให้แล้วเดี๋ยวเราจะมอบให้เลย
มันก็จะงงๆหน่อยอะเนาะ
คลิปอาจจะดูมึนๆไปมาอะไรเงี้ยดูแล้วกันว่าบอมจะ reaction ยังไงกับน้ำซุปของเรา คุณไปไหนมาคุณปล่อยให้ผมรอ
นี่ยังไม่ปิดใช่ไหม
ผมรอจะถ่ายปิดคลิปอยู่ไง
คุณก็ปิดกับแฟนคุณสิ
อุตส่าห์เจอบอมทีก็ต้องถ่ายปิดคลิปกับบอมเอามาถ่ายปิดคลิปกันมา วันนี้เรามีของอะไรมามอบให้ฮะที่รักฮะขอของหน่อยฮะ ผมเห็นว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยสุขภาพตัวเองก็ไม่ค่อยดีเพราะทำงานหนักมาก
อันนั้นผมหรือพี่
กูด้วย เราก็เลยอยากจะมอบสิ่งนี้ให้เป็นขวัญและกำลังใจเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากญี่ปุ่น
สวัสดีครับทุกคนครับ
ยังลองชิมลองชิมลองชิมดูดอึกใหญ่นะอึกใหญ่
No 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 no
อย่างนี้ไม่ดี
no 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 no
อย่างนี้สงสัยไม่ดี
มันน่าจะเป็นซุปไอ้ซุปที่มันชอบเสิร์ฟกับอาหารญี่ปุ่นน่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
มิโซะ
จุดนะครับรับรางวัลไปเลยครับมิโซะเย็น1กระป๋อง
ใส่มาซะหรูเลย
ดื่มอีกดื่มอีก
กินอีกทำไมเนี่ย
มึงถึงขั้นเอาของสิ่งนี้มาในงานคอมมาร์ทเพื่อมาแกล้งผม
ใช่
คนนี้มันจอมแกล้งคนจอมบูลลี่แฟนคลับทุกคนไปด่ามันในคอมเมนต์
เขาด่ามึงก่อนตั้งแต่มึงหลอกกูไปยืนเฉยๆแล้วไอ้เหี้ย ถือว่าพวกเราหายกันแล้วไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
แล้วไงเราต้องจบไง
ก็จบแล้ว ก็ให้มึงดื่มแค่นี้แหละจบแล้วไม่มีอะไรแล้วจริงๆ
จบแล้ว
จบแล้วหมดแล้วแค่นี้แหละ
มึงพยายามนะพี่มาตั้งไกลเลย
กูเป็นคนมีความพยายามมันเป็นความแค้น <laughs> พูดปิดช่องให้กูหน่อย
ก็คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่ปิดช่องอย่างนั้น
ไม่ได้ฝากช่อง Storybomb นะครับเข้าไปดูก่อนถ้าชอบค่อยกด sub ถ้าไม่ชอบ unsub ช่องพี่คิม
ถ้าอยากให้แดกหมดแก้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ้าอยากเห็นผมทำน้ำอร่อยๆให้บอมกินอีกคราวหน้าคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว้าย
ขอขอบคุณเหล่าพลพรรคความรักความเมตตาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกโหยหาแบบย่อมเยาแบบน่ารักและสมาชิกโหยหาแบบร้อนแรงได้แก่นุ่มนิ่มเซลโม .l สุทธินันท์สุขประเสริฐและฟารุกโรบินขอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนให้กับช่องเรานะครับ
แม่นี่คือคุณจบคลิปจริงเหรอ
จบจริง
กูว่าหาทั้งงานเดินหามันอยู่ไหนวะพี่แม่งเรียกกูมาแกล้งเรียกกูมาขยี้
รอบหน้าเดี๋ยวให้กินซุปเผ็ดคูณ100ซีซั่น2 <laughs> เฮ้ยบอม